อยู่ในมือผมแล้วนะครับ ตัวนี้คือ NiSi Sunstar นะครับ จริงๆ เลนส์ตัวนี้มันคือเลนส์ ultra wide ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันสามารถถ่ายภาพมุมกว้างได้นะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเลนส์ตัวนี้มันมีข้อดียังไงนะครับ แล้วก็มีข้อเสียยังไงนะครับ เพราะเพื่อนๆ หลายๆ คนเนี่ยที่เป็นสาย landscape เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้มากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆ เคยรู้จักกันอยู่แล้วนะ เวลาไปถ่ายภาพ land นะครับ เพื่อนๆ จะต้องรู้จักชื่อนี้แน่นอนคือ NiSi ครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ผลิตฟิลเตอร์รายใหญ่ในตลาดโลกเลยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ฟิลเตอร์เขาเนี่ยเป็นที่นิยมกันมากๆสำหรับสาย landscape นะครับ ด้วยความที่เขา coating มาแบบเป็น IR coating ก็คือไม่มีสีเพี้ยนเลยนะครับ รวมไปถึงฟิลเตอร์เขาเนี่ยรองรับตั้งแต่งาน photo นะครับไปจนถึงงาน cinema ระดับใหญ่ ดังนั้นเนี่ยพอเขาผลิตเลนส์ออกมาเนี่ยมันเป็นที่ถามถึงกันมากๆว่าไอ้เลนส์ที่เขาผลิตออกมาเนี่ยมันเจ๋งแค่ไหน ทีนี้ไอ้เลนส์เขาผลิตออกมาตัวแรกนะครับเขาใช้ชื่อเล่นว่า Sunstar นะครับ เราไปดูข้อดีของเขากันนะครับว่าตัวนี้ 5 ข้อดีหลักๆ เลยที่ว่าทำให้มันน่าเล่นคืออะไรครับ ข้อ 1 นะครับเลนส์ NiSi Sunstar ตัวนี้มาพร้อม focal length ที่ 15 มิลเพื่อนๆ 15 มิลเนี่ยถือว่าเป็นเลนส์ ultra wide นะครับ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยบอกว่าสามารถเก็บภาพได้กว้างถึง 112 องศา กว้างมากนะครับ 112 องศา ดังนั้นเนี่ยเลนส์ตัวนี้มันถึงเหมาะสำหรับงาน landscape ครับ และนอกจากนั้นตัวนี้นะ นี่เลยถ้าเพื่อนๆเห็นด้านหน้านะครับ มันจะเป็นฝาปิดเลนส์แบบนี้ครับ มันจะเป็นแบบตัวหนีบแบบนี้ ซึ่งง่ายต่อการใช้นะครับ และที่สำคัญตัวนี้เขาออกแบบมานะครับให้สามารถถอด hood ได้แบบนี้เพื่อนๆ โดยที่ตัวเขาเองนะครับจะมีฟิลเตอร์ขนาด 72 มิล เพราะนั้นถือว่าดีมากๆในข้อนี้ครับ เพราะว่าด้วยความที่ฟิลเตอร์มันออกแบบมาเป็น 72 มิลเนี่ย หมายความว่าเราสามารถหาเลือกใช้งานฟิลเตอร์ได้ง่ายมาก รวมไปถึงการใช้งาน holder ก็อยู่แค่ 100 มิล system เท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าสามารถตอบโจทย์งาน landscape ได้เลย ถ้าคุณจะใช้ตัว GND มาใส่ข้างหน้า หรือคุณจะใช้ ND มาใส่ด้านหน้า ก็สามารถทำได้ง่าย จบอยู่แค่ 100 มิล system เท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่มันสะดวกในการใช้งานและการพกพามากๆด้วย ข้อ 2 นะครับเพื่อนๆ ข้อดีของเขาคือแฉกนั่นเองครับ เพราะว่าตัวนี้ตามชื่อเขาเลยครับ ชื่อเขาคือ NiSi Sunstar ใช่ไหมครับ แฉกตัวนี้เป็นแฉกแบบ Sunstar นั่นเองครับ แบบ 10 แฉก เรียกได้ว่าแฉกมาตั้งแต่ F แรกเลยครับ เพราะว่า F เขาเนี่ยมีตั้งแต่ F4 นะครับ ถึง F22 นะครับ ตั้งแต่ F4 เป็นต้นไปนะครับ คุณใส่เลนส์เข้าไปที่ตัวกล้องนะ แฉกก็ขึ้นเมื่อนั้นเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมันค่อนข้าง clean มากๆนะครับ ข้อ 3 นะครับเพื่อนๆ สิ่งที่สำคัญมากๆของเลนส์ Ultra Wide ตัวนี้คือมันมีความคมชัดสูงครับ ถ้าเพื่อนๆดูตาม MTF chart ที่ผมแทรกเข้าไปให้นะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันคมชัดตั้งแต่กลางภาพจนถึงขอบภาพนะครับ ตัวนี้ถือว่าคมมากนะครับ เพราะว่าเขาออกแบบตัวชิ้นเลนส์นะให้เป็น 12 ชิ้นใน 10 กลุ่ม ถือว่าเยอะอยู่นะครับตัวนี้ แล้วก็ยังใส่ชิ้นเลนส์พิเศษลงไปด้วยนะครับทำให้ลดการกระจายแสงลงนะครับ ถือว่าตัวนี้น่าใช้มากสำหรับสายแลนเลยครับ ส่วนข้อ 4 นะเพื่อนๆ อันนี้เขาเคลมไว้เลยว่าตัวเขาเองนะครับว่าเป็นเลนส์ที่แบบ minimum distortion มาก เรียกได้ว่าเป็น 15 มิลที่แทบจะไม่มี distort ให้เห็นเลยตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูว่ามันจริงอย่างที่เขาบอกไหมนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากดูทดสอบกันไปแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้มัน distort แบบน้อยมากนะครับ คือถ้าเพื่อนๆอยากจะปรับให้มันตรงมากขึ้นเนี่ยเราก็ใช้ Lightroom ปรับได้นะครับ ซึ่งถ้าเราไปมองดูในตลาดเนี่ย ตัวที่ถือว่าตรงมากกว่าเขาเนี่ยก็จะต้องเป็นเลนส์ Zero Distortion แล้วครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าเป็นเลนส์ที่น้องๆ Zero Distortion ได้เลยนะครับ สำหรับข้อดีข้อที่ 5 นะครับเพื่อนๆ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของน้ำหนักครับ ตัวนี้หนักอยู่ 470 กรัมนะครับ ซึ่งเลนส์ค่ายโดยทั่วไปส่วนใหญ่ถ้ามันเป็นเลนส์ ultra wide นะ ก็ต้องมี 600 ขึ้นนะครับ ผมว่ามันมองว่ามันน่าจะสะดวกในการใช้งานและพกพามากๆสำหรับเลนส์ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับสายแลนได้เลย ทีนี้ข้อด้อยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะ ตีแผ่ให้เพื่อนๆฟังเลย ข้อด้อยหลักๆของเขาคือมันเป็นเลนส์ manual focus ครับ ในข้อด้อยมันยังมีข้อดีนะครับเพื่อนๆ ด้วยความที่มันเป็นเลนส์ manual focus เนี่ยเราต้องมาโฟกัสเอง แต่การใช้งานของเขาเนี่ยมันเป็นเลนส์ ultra wide เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้ระยะของ infinity เป็นหลัก ขอให้เพื่อนๆเนี่ยใส่เลนส์เข้าไปที่ตัวกล้องนะครับ ปรับระยะไปที่ infinity เนี่ยมันก็สามารถโฟกัสได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น ส่วนข้อด้อยอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ F ครับ ตัวนี้มันขึ้นเริ่มต้นที่ f4 เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่จะมองหาเลนส์สำหรับไปถ่ายดาวเนี่ยตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ 100% นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะหาเลนส์ตัวนี้ไปถ่าย landscape cityscape นะครับ ถือว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลย เพราะว่าด้วยความที่เป็น Sunstar ตั้งแต่ F แรกแฉกสวยไฟมาแน่นอนตัวนี้ถือว่าสวยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมมองว่าเป็นเลนส์ ultra wide หนึ่งตัวที่น่าใช้มากๆนะครับสำหรับตัวนี้ 45 มิล f4 Sunstar เรียกได้ว่าสมชื่อเขาครับคือ Sunstar เลย เพราะฉะนั้นราคามันคุ้มค่ามากๆ บอกได้เลยว่าราคาเนี่ยมันอยู่หมื่นปลายๆถ้าคุณไปเทียบกับ 15 มิลในตลาดนะแพงกว่ากันเยอะครับมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เป็นเลนส์ที่ราคาเอื้อมถึงคุณภาพใช้ได้ มีความคมชัดสูงนะครับ เก็บภาพมุมกว้างได้ง่าย และแถมแฉกสวยด้วยตัวนี้ ลองสอบถามมาได้นะครับ หรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็ทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับ หรือว่าจะสอบถามมาด่วนๆได้เลยนะครับ ที่ Line ID นะครับ @cameramaker ครับ ขอบคุณครับ